วันนี้มาแลบนะครับของภาควิชาเคมีอุตสาหกรรมนะครับ ของมหาวิทยาลัย พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ มาเพื่อส่งตัวอย่างนะครับในการทดสอบกับทางมหาวิทยาลัยเพื่อแก้ปัญหา ให้กับ เอส เอ็ม อี กลุ่มผลิต น้ำดื่มนะครับ วันนี้เราอยู่ในห้อง lab test นะครับของ ภาควิชาเคมีอุตสาหกรรมคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะครับของ สถาบันมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ ทำการ test นะครับ ประสิทธิภาพของตัว FlowX ในการกำจัดและละลายตะกรันนะครับ โดยมีการทำเปรียบเทียบ สอง แบบ ถังด้านซ้ายเป็นถังที่ผ่าน Galvanic Cell IPS FlowX นะครับ ส่วนฝั่งด้านขวานะครับไม่ผ่าน นะครับ ณ วันที่เราเข้ามานี้นะครับ ก็ทำการ test มาแล้วเข้าสู่วันที่สามนะครับ ซึ่งทางคณาจารย์และนักศึกษานะครับ จะทำการ test ตามหลักวิชาการ นะครับ แล้วก็ มาทำการเช็คค่าแคลเซียมโดยการใช้ หลักการไตเตรตหาค่าแคลเซียม วัดค่า พี เอช แล้วก็ค่า conductivity ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตัวการเช็ค ค่า ค่าฝุ่นสารแขวนลอย แล้วก็ตัว แร่ธาตุที่ละลายอยู่ในน้ำนะครับ อันนี้เป็นวันที่สามนะครับ มาถ่ายให้เห็น ลักษณะการ set up lab นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ